ในนามของสวนนงนุชเนี่ยนะคะต้องกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงค่ะค่ะในลำดับต่อไปนี้นะคะดิฉันให้ขอท่านที่สองนะคะ ค่ะ และท่านที่สองค่ะนายรัตนชัยสุทธิเดชานัยประธานการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมเมืองพัทยาค่ะ ค่ะต้องขอกราบขอบคุณทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะค่ะนะคะท่านภวัต เลิศมุกดาท่านนายอำเภอสัตหีบนะคะท่านก็ให้เกียรติกับสวนนงนุชมาโดยตลอดนะคะวันนี้ก็เช่นกันนะคะค่ะในค่ำคืนนี้นะคะก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนะคะกล่าวถึง
กราบเรียนท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรี ท่านผู้มีเกียรติ ตลอดจน เพื่อนพ้องพี่น้องสื่อมวลชน ที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้องขอแสดงความชื่นชมและยินดีต่อสวนนงนุชทุกทั่วทั้งตารางนิ้วของอำเภอสัตหีบนั้นก็คงจะเป็นที่รู้จัก เป็นที่
ค่ะต้องกราบขอบคุณท่านนายอำเภอสัตหีบนะคะ ค่ะ ทางท่านนายอำเภอนะคะก็ได้กล่าวถึงในเรื่องของสัตหีบแล้วนะคะในเรื่องของการ
จากเมืองพัทยาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่ท่านนายอำเภอ สัตหีบได้เรียนนะครับว่าความสำคัญระหว่างเมืองท่องเที่ยวเมืองพัทยาไม่ใช่เป็นเมืองเดียวที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับจริงๆแล้วทั้งอำเภอบางละมุง
ประธานในพิธีนะคะเข้าไปลอยกระทงนะคะที่ชายท่าที่ท่าน้ำของสวนนงนุชพัทยาของเราค่ะ
November full moon shine, let's push where we play. We can see a better day. November.
ซึ่งดิฉันคิดว่านะคะจากการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้นะคะจากการแถลงไขเนี่ยเพียง ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะคะจากการจัดงานนะคะก็ สำหรับแล้วก็ต้องนำมาเรียนกันนะคะ ที่สวน ในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกา ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนของกรมทหารหมายเลขหนึ่งนะคะที่ทางสวนนงนุชพัทยานะคะได้ จัดเตรียมไว้ให้ทุกท่านนะคะในช่วงเวลา
อ่าหิวห้องอะไรหิวกันละสามตัวเนี่ยสามตัวแล้ว เอาหนึ่งเข้าใช้หน่อยซิดหน่อย เอาชูหน่อยเอาชูชู ชูเลยชูเลยชูเลย เอาเฮ้ยชู
ตอนนี้นะคะน้องยี่บัวกับน้องกอก้าที่อยู่ด้านหน้านะคะเล่นน้ำแล้วค่ะไม่ลอยกระทง นะคะ
เอายกเลยยกยกยก
น้อง